ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับอยู่กับผมน้องนาทุย อยู่กับผมแคทฟิชนะครับคือมันติดปากครับชื่อช่องเก่าโอเค
Got fingers in the air.
วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Hungry Shark นะครับ Hungry Shark World นะครับ ก็นานๆทีได้ cast เกมเล่นนะครับ ก็ เอามาเริ่มตั้งแต่ EP นี้ครับ คือผมเคย cast เกมแบบ Hungry Shark Evolution ไปแล้วนะครับ คือถึง EP ที่ 8 หรือ 9 เนี่ยนะครับ คือมีคลิปหนึ่งครับแบบวิวแบบ 900 กว่า ก็รีบไปดูให้มันถึง1,000นะครับ สาธุ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อันนี้ EP แรกครับคือเกมนี้เนี่ยมันอัปเดตมาเยอะมากครับ คือเพิ่งกลับมา คือมันมี หมาน้ำด้วยครับ คือคนจะยังไม่รู้ว่าหมาน้ำคืออะไร เดี๋ยวมีรูปให้ดูครับ มีมังกรปลาฉลามอะไรก็ไม่รู้เอ๊ะแยะนะครับผม ก็เรามาเริ่ม EP นี้กันเลยนะครับ ว่าเราจะได้ถึงตัวไหนนะครับ งาม มาแล้วทุกคน สุดพร้อมไอ้เหี้ย ก็ปลาหมึกก็จะเป็นตัวช่วยเราโกลัดเหรอ เอ้ย ของแดกเอามานี่ คือผมเล่นเกมนี้ไม่ได้เล่นโคตรนานเลยแม่ง โอ้เต่ายักษ์ คือเกมนี้แบบโกลัดมันจะกิน แบบตัวใหญ่กว่าเราไม่ได้นอกจากจะเป็นเมการัดนะครับ เอามันสวย ฉลามมานี่ โอ้เกือบแล้วกู โกลัดได้สักรอบเป็นไรไป บ้านกูเป็นที่อะไร ก็เอ้ยอะไร อันนี้มันอันตรายนะครับเราไปกินเนี่ย ตนตื้นๆดีกว่าครับเพราะลึกๆเนี่ยแม่งอันตราย จะมีตัวอะไรแปลกๆเยอะแยะเลย ปูนี่กูก็กินไม่ได้เวยเนอะ หลับแล้วปูรัดเถอะ บักอ้วน ตายใส่สัตว์ มานี่ไอ้อ้วน มันเยอะมึงนะ ไอ้ปลาหมึกกูนี่หว่า โอเคครับไปต่อทุกคน ก็จะไม่พูดอะไรมากนะผมก็จะเล่นเพลินๆไปแล้วก็จะแบบฟังอะไรตลกๆนิดหน่อย นี่เก็บสอง
Monster kill, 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 kill.
โอ้ ฉลามตัวแรกก็ทำอะไรยังไม่ค่อยได้ครับ โอ้แม่งต้องไปกินแถวตื้นๆจริงๆเนี่ย เต่าเนี่ยก็ยังกินไม่ได้ ถ้าคนที่โหวตขอให้ผมกลับมาเล่นHungry Shark Evolution ก็ขอได้นะครับ กลับมาเล่นนะครับ แต่ผมก็ทำไปถึง EP 7 EP 8 แล้วเขียนว่า X2 แล้วกัน X2 X3 ถ้ากลับมาแคสใหม่ เป็นเกมที่สนุกนะ เล่นเพลินด้วย โอ้ย ตัวอะไรกินไม่เนี่ยโกลัดแล้ว ออกมาไม่ทัน โอ้โห โอ้ปลาวาฬฉลามก็ตัวแค่นี้นะครับ ปลาวาฬนี่ไซส์ XXL ตัวมันใหญ่มาก ขอโลรวยๆรวยๆ โกลัดอีกแล้ว <laughs> อะไรวะ กูโดนนี่กูบอกเลยตายนะโดนเมื่อกี้ แต่รบกวนขอไปครับไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะก็ได้ยินชัวร์ ฝนตกปะวะ ไม่ได้ยินหูฟังดีเกินไม่ใช่ ตกจริงๆด้วย สวยสวย ฝูงปลาไม้ข้ากินหน่อยโอ้ปลานี่เราสู้ไม่ได้ โกลัดแล้ว ชนเล่นแม่ง ปลาสักตัว เมกาลัดแล้วทุกคนแดกปลาวานอยู่ไหน ปลาวานเมื่อกี้อยู่ไหน ปลาวานเมื่อกี้ไม่ทันทุกคนเออ อะไรวะ ก็ต้องไปเจอไอ้เฮี้ยนี่แหละ นี่ถ้ามีโกลัด เกือบไม่ทันนะเสียงฝนดังมากครับตอนนี้ไอ้เหี้ย ก็ขออภัยด้วยนะครับก็จะพยายามตัด ให้ดีที่สุด แดก กินเข้าไป เริ่มดังขึ้นแล้วฝนตอนนี้ มาจากไหนเนี่ย โอเค เวลต่ำจังวะต้องเวล10ใช่ปะแต่กูเวลเหี้ยครับหมาน้ำ ใช่หมาน้ำนะหมาน้ำนะ กอบลินโอ้ เชี่ยมีเพนซอด้วย Great White Shark ครับ อันนี้ก็จะเป็น Big Mama มันคือไอ้นี่ Dunkleosteus ครับ อันนี้เวล970แล้ว อันนี้กี่บาทเราต้องเวล10ก่อน โอเค มีอะไรตกแต่ง นี่หมาน้ำ มันเป็นสัตว์เลี้ยงหรอกเหรอ Excel ถ้ากูอ่านไม่ผิดนะ Excel ใช่ไหม เป็นพาร์ทสเปซพาร์ทนะฮะ มีปลาฟรีบ้างไหมเนี่ยจระเข้ มีปลาฟรีใช่ไหม อันนี้อะไรมันก็ไม่มีอะไรให้กูรับ เพราะอันนี้สัตว์ ซื้อนี่ซื้อยังไง15เพชร แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยว นกใต้น้ำโอ้โหอันนี้ก็เป็นคาเคนนะครับหมึกน้อย อันนี้ก็เป็นฉลาม 2D นะครับดูวิดีโอได้รับฟรีครับ ซึ่งค่อยดูแล้วกัน นี่ก็เป็นลูกเรานะฮะมันก็เป็น skin เนี่ย Shark โนบิ โอเคครับ ใส่ของตรงนี้ใช่ไหม คว้าเป็น speed แล้วกันนะฮะ ไปดูกันเลย นาโนนาโฮ นาโฮ กินปลาครบ30ตัว ปลาเฮา กินมันทุกคน งาบ งาบ อ๋อกูรับแล้วเหรอ ใส่แดกเรียบ เดี๋ยวกินข้างบนให้มันเกลี้ยงๆก่อนแล้วกัน แกจะกูรับอีกแล้วมาดู ตัวใหญ่แล้วมึงอะฮะ ควาย เยสเยสฉลามเยสดี อันนี้ได้เงินมา200กว่าบาทแล้ว ง่วงจังเลยวันนี้มาพาฉันหาอะไรกินหน่อยสิจะได้ตาสว่างหน่อยฮะเพราะมันคนนี่นะ ฉลามตัวนี้หน้าตามดูน่าเบื่อมากครับเบื่อโลกอะไรเงี้ย ชิวเหรอ โอ้จะ double สักหน่อยช่างมันนะทุกคน ไหนเฮ้ยไปไวอยู่นะ สวย โอ้เชี่ยเกือบนะ ถ้าเมื่อกี้ไม่มีโกลัดน็อกไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวได้เพชรมาแล้ว เดี๋ยวปิดได้ไงวะ ปลานี่ไอ้ปูนี่กินไม่ได้ หมดเรื่องยางนะทุกคน กินเข้าไป กินกินกิน รวยครับจังหวะนี้ ปลาเป็นฝูงๆเหมือนตอนนั้นไปไหนวะโอ้นี่ไง เจอแล้ว อะไรวะ นี่ปลานี้ปลากระทงกระพงอะไรสักอย่าง ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องปลานะครับ เจอปลาวาฬแล้วเมื่อไหร่จะเมการัดวะอยากแดกมัน กินปลาพวกนี้ไปก่อนนะ นักประดาน้ำอ่ะมึงอ่ะฮะ ตายเฮ้ย โกลัดแล้ว ไอ้วานหายทุกคนเอาอยู่นี่ ไม่ยอมไม่โดนแทงเลย เสียงนั้นเลย โอ้ยปลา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 เตามันก็ได้ สวยสวย โครัดให้กูเหอะ โอเคแล้วกลับสู่บก กลับสู่ฟิลเตอร์สัตว์บกเหี้ยอะไรเป็นฉลาม ระเบิดอยู่นี่เฮ้ย นี่น่ากลัวไปแล้ว เชี่ยเชี่ยเชี่ย เชี่ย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  ตายไปสิวะ triple kill สวย การรับนะทุกคน วาน วานอยู่ไหน สองตัวมึงมานี่ก่อนวานปลาวาน ปลาวานอยู่ไหนปลาวาน ฉันแดกไว้ก่อน ควยเอ้ยปลาวานหายไอ้เหี้ย ปลาวานหายเหี้ย จะแดกก็ไม่ได้แดก อันนี้เหี้ยอะไรขยะไม่น่าแดกหรอก มองเส้งแล้วกู เหี้ยอะไรกันเนี่ย โอ้ฉลามตัวนี้มันกากเหลือเกินซื้อตัวใหม่แล้ว สวยคุณดีแล้ว ฝูงปลามาหน่อยก็ดีนะจ๊ะ สวย โอ้โหมาได้ตัวเขาเลย ขึ้นบอกนี่ก็เจอพวกฉลามไซส์ L แน่เลย จะแดกขยะทำไมเนี่ย หรือนี่แดกอันนี้นี่ แล้วปลาหมึกกูก็จะกินระเบิดไอ้เหี้ย อันเบลเลอร์บัลล่าเลยนะ ป่าเหี้ย ปลากระเบนเรายังกินไม่ได้ไอ้คนอ้วนๆนี่แดกไปก่อน โอ้ยสวยกระเด็นมาใส่คนพอดี เยี่ยมดีเยี่ยมเงินมา 2,000 แล้ว เพชรมาอีก1 อัน โอ้ใช้ได้นะครับผม ปลาสิงโตนี่กินไม่ได้เลย
ปลาเพชรสวยสิงโตหมึกก่อนหมึกกล้วย ใส่บัวไม่ใช่หมึกกล้วยโอ้ยปลาแค่ที่ใช้เอลปลาฉลามเนี่ยปังปัง นี่ก็ฟาดจังเลย อันนี้ต้องรอเมการับนะเพราะว่าตอน late game นะมันเริ่มไม่ปลอดภัยทำอะไรไม่ได้เลย ต้องตายแล้วเกมซื้อตัวใหม่ไปเรื่อยไม่ late game ไม่ต้นเกม มันก็ของกูยังไม่เมการับยังเหลือประมาณเยอะเยอะอยู่แต่เอาจะตายดิ ไม่ถึงตายก็ ชิวๆไปเดี๋ยวไปเจอตัวสู้ฉลามตัวใหม่กันเลยมันจะตายหาแล้ว ระเบิดจ้า
โอ้ เป็นเศษนี้เลยนี่ก็โดน ทำซาชิมิเฮีย ฉลามโดนทำซาชิมิอะไรครับเนี่ย โอ้ยสี สกินออฟเตอร์ นี่อีกแล้ว นี่อะไร พี่ปลดล็อกแล้ว White Tips Reef แล้วก็ ปอบิเกิล ดูฉาก คือผมจะเล่นแบบนี้ทุกคนผมจะซื้อแบบเรียงตัวไป มันก็กินพวก ไซส์เดียวกันนะเป็นไซส์ S นี่ราคาเท่าไหร่ 4,000 โอเคนะผมขอทำงี้นะผมจะซื้ออันนี้ครับ ผมได้เงินมา 9,000 เลยนะ นี่เป็นกล้ามโชว์ดีสัส แล้วผมก็จะซื้อตัวบูนี่สไปซ์ฉลามอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ฉลามบอกกูยังไม่รู้เลย ผมก็จะซื้อบูนะครับ บูชาร์ก โอเคนะครับเราจะเล่นตัวนี้ให้เวล 10 นะครับ ไป let's go โอ้เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรบ้าง โอ้แกรี่ ที่นับสัตว์เลี้ยงเราจะใส่เป็น ปลาหมึกน้อยเราไปก่อน ไป นี่ตัวเหี้ยเหรอวะ โคตรเท่ Unlock Amazing ครับ No โอ้อันนั้นอะไรอ่ะ มันก็จะเป็นประตูมิติครับ นี่ตัวนี้ดูไวขึ้นเยอะเลยนะจากตัวเมื่อกี้ เหี้ยอะไรโดดเข้าไปแล้วก็ไม่มีอะไร สโลว์เพื่อ โอเคครับแดกยับไปตอนนี้ เมื่อกี้น่าจะไซส์เอ็ดพัดนะผมไม่ได้ดูเหมือนกันไอ้ฉลามตัวแรก Reef Shark มั้ง เดี๋ยวมันจะไปไหน มันให้ทำกระโดดทำไม ให้โดดสูงสูง อ๋อ มันก็ไม่ถึงฮะฉลามไซส์นี้ แดกแดกนกนางนวล เสียใจแล้วไอ้เหี้ย เห็นไหมทุกคน เด็กฉลามขาว กินปลาเพชร สวยโกลัส
มันจะได้กินได้ไหม โอ้โหอีโก้ด้วยตัวไม่ใหญ่กว่าคนอีก ไปไหนไปไหน ทางตันละ หน้าตานี้ดูแม่ผมยิ้มหน่อยกินหน้ามัน ทำหน้าแบบเหมือนร้องไห้เห็นไหม ทำดิ แดกมัน โกลัสโกลัส โอ้โห เป็นพวกเมกะโลดอนนี่ขึ้นไปแดกบนบกแล้วนะ ไอ้ตัวนั้นน่ากลัวมากเลยเดี๋ยวต้องกินคนละที่กันน้องนี่ไปไหนมึงด้วยไอ้นักประดาน้ำ มันน่าจะตั้งปุ่มตรงนิ้วให้ใหญ่ขึ้นได้ป่ะคอนโทรล แต่ทำอยากว่า ไม่มีไม่มีหอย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 เฮ้ย ไอ้ต่อที่ใช้เอ็มถึงแดกได้ เมื่อกี้ได้หอยได้หอยมาคืออะไร เป็นเงิน ไม่ใช่ดิเป็นมือสี่เหรอวะมันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันตัวเดิม
โอเคลองมาทางนี้ดู เอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ฉลามต้องกินแมวน้ำสิวะไอ้เหี้ยนี่แมวน้ำกัดฉลาม แล้วมันไปไหนแล้ววะโอ้ยฉลามตัวนี้ โกลัดอีกแล้ว มีตัวอะไรแดกไหมจ๊ะ ไม่เหี้ยอะไรเลย หอยอีกแล้วทุกคน เจอหอย หอยยาว โอเคเรามาทางนี้ดีกว่า ป่าเหี้ยอะไรเนี่ย โลมา กูแดกโลมาไม่ได้เดี๋ยวนะ ฉลามบ้านเหี้ยอะไรวะเนี่ย โดนโลมาตอดด้วยนะสายเอ็มถึงกินได้อีก กูจะโดนโลมาตอดตายแล้วทุกคน เดี๋ยวรอกูเมกาลัสสัตว์ รอเอาไว้ เอออัพแล้ว อู้ดงโลมาอะไรวะเนี่ย กูรัดแล้ว ปานาบูด <laughs> มานี่ไอ้สัตว์ ไล่กัดกูเมื่อกี้มานี่ดิ ไปหนีจากที่นี่กัน แดกมันได้แล้ว ได้พอสมควรนะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเชี่ยเชี่ยกูจะได้เต็มสวยสวยสวย เอาเอา โดนแดดปะกระเป๋านั่งงอก
เออ ฉลามเสือมาแต่ไหน โอ้โห EP แรกก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับ แคทฟิตด้วยนะครับ